รีวิวจัดเต็ม Nubia Focus Pro ห้า จี คมทุกช็อตเก็บทุกโมเมนต์อย่างโปร
Nubia Focus Pro ห้า จี คมทุกช็อตเก็บทุกโมเมนต์อย่างโปร
สวัสดีครับ มาพบกับผมทีม IT Fast อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวกล้องของ Nubia Focus Pro ห้า จี กันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราพรีวิวไปแล้วเนาะ โอเค อ่ะ มีอย่างหนึ่งที่ผมชอบกับ Nubia Focus Pro ห้า จี นะอีกอย่างหนึ่งคือมันหลายอย่างแหละ แต่อย่างหนึ่งคือหน้าจอเขาสวยครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส ที่สวยมากครับ สวยเลยครับ แล้วก็ระบบ อ่าเนี่ย อ่า fingerprint เขาเร็วมากเลย อ่า อันนี้ผมใส่เคสเขาแล้วนะ ใส่เคสแล้ว แล้วก็เนี้ยผมมาสังเกตตรงเนี้ยเขาจะมีเหมือนที่คล้องคอสองสายคล้องคอได้ด้วย ก็คือสามารถถ่ายภาพก็คล้องคอไปเที่ยวไหนมาไหนได้เลย ตัวนี้ผมชอบตรงที่มันเป็นสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพอะนะ น่าจะรู้กันดีผมแกะเคสแล้ว อ่า ดูสวยงามเนาะ อ่า บอกสเปคกันคร่าวๆก่อนครับ ตัวนี้คือ Nubia Focus Pro ห้า จี นะครับ ก็จะมีใช้ชิปครับ Unisoc ที เจ็ดหกศูนย์ นะครับ มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้วครับ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ ลื่นไหลแน่นอน อ่า ลื่นไหล ลื่นไหลแน่นอน ให้แรมมา แปด เพิ่มได้อีก สิบสอง ครับ เป็น ยี่สิบ ครับ พร้อมรอม สองร้อยสิบหกกิกครับ ให้กล้องหลัง สาม ตัว นี่ กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก หนึ่งร้อย อันใหญ่เนี้ย หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับ แล้วเลนส์ wide ครับ ห้า ล้านพิกเซล แล้วเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซลนะครับ อ่า แล้วก็มี อ่า ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ด้วยกันนะครับ อ่า ระบบเสียงเป็น ดี ที เอส นะครับ มีลำโพงตัวเดียวแต่เสียงดังฟังชัดแน่นอน อ่า ที่ผมชื่นชอบอีกหลายอย่างเลย อ่ะ พูดนี้ตรงๆว่าเนี่ย ปุ่มตรงเนี้ยได้ใช้ชัวร์ shortcut นะครับ shortcut ผมมีอันนี้ให้แล้ว ผมมีคลิป อ่า พรีวิวให้แล้วว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวไปดูเอา ส่วนนี้เป็น fingerprint แล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์อยู่นี่ด้วย ไม่ได้เป็นปุ่มนะ เป็นแค่สัมผัสเฉยๆก็เป็นชัตเตอร์แล้ว อ่า แล้วมีอะไรอีก ข้างบนก็มีไมค์ตัดเสียง ไม่มีอะไรลำโพง ยู เอส บี Type C แล้วก็ใส่ซิม ใส่ซิมได้สองซิมนะครับ แต่ไม่สามารถเพิ่ม อ่า เอส ดี ได้นะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูโหมดกล้องกันดีกว่าเนาะ กล้องเขาเห็นไหมเอ่ย อ่า อ่า ชัดไหม เห็นเนาะ อ่า นี่โหมดรูปภาพนะครับ คือโหมดทั่วไป นี่ฮะ อันนี้ที่ผมคนที่เล่นกล้องน่าจะชอบ แล้วก็คนที่ฝึกเล่นกล้องน่าจะชอบครับ มีระยะครับ ระยะ ระยะของกล้องนะครับ ก็คือเนี่ย สิบแปด มิลลิเมตร กับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ฮะ เหมือน เหมือนเป็นเลนส์อ่ะ อ่า ระยะเลนส์นะครับ เขาจะมี ห้า ระยะด้วยกันครับ แต่แต่ละโหมดก็จะมีหลายระยะนะครับ แต่ละโหมด อ่า เรา เราเลื่อนไปดู อันนี้คือโหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนี่คือให้ภาพที่ละเอียดมาก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ลองแล้วเดี๋ยวผมผมเอาภาพถ่ายให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้าง อันนี้ street นะครับ street เขาจะให้ระยะเห็นไหมเออไม่โฟกัสอ่าเห็นไหมเออเนี่ยฮะ ระยะของเขาฮะจะเป็น สิบแปด มิล ยี่สิบสี่ มิล สามสิบห้า มิล ห้าสิบ มิล ก็คือคนที่ถ่าย portrait ถ่ายภาพ street อะน่าจะชอบ คือสามารถปรับได้เยอะมากครับเนี่ยเนี่ยเพราะมีโฟกัส มีทำภาพให้สวยงาม เขาปรับโฟอ่ามีการตั้งค่าอะไรต่างๆสำหรับคนที่ฝึกถ่ายภาพ หรือว่าคนที่ขี้เกียจเอากล้องใหญ่ไปอ่ะ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะ ร้านนี้คือเป็นเหมือนเหมือนเมนูที่เป็นสำเร็จรูปอะเมนูสำเร็จรูปของกล้องเนี่ยกล้องที่เป็น เอส แอล อาร์ หรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อะไร ดี เอส แอล อาร์ ที่เป็นสำเร็จรูปอะนะ เป็นโหมดต่างๆนะ อันนี้เหมือน เออเคยเห็นเขาแต่ก่อนเนี้ยเขาทำที่เป็นไฟไหมเออภาพไฟที่มันคำว่า love อะไรเงี้ยเนี่ยตัวเนี้ยอ่า macro ก็มีนะ มาเลือกได้นะครับ เลนส์วายของเขาเป็นเลนส์ macro ได้นะ ก็มาเลือกเดี๋ยวมีภาพตัวอย่างให้ดูเช่นกันครับ ภาพ macro แล้วก็มี mono mono นี่ผมชอบเหมือนกัน ลองดูลองดู ถ้าสมมติคุณจะเอาสีเขียว แล้วมีดอกไม้กับใบไม้อะดอกใบไม้สีเขียวนะ ดอกไม้ก็จะกลายเป็นสีขาวดำไป อ่า เข้าใจเนาะ โอเค อันนี้เป็นอันโหมดที่ผมชอบเล่นอีกอันหนึ่งนะ เนี่ยเนี่ยคือคุณไม่ต้องไป <laughs> คิดอะไรมากมาย ไม่ต้องไป เอ้ย รู้ค่ารูรับแสงเท่าไหร่อ่า ไอ เอส โอ เท่าไหร่อะไรเงี้ย อย่างภาพน้ำตกเนี่ย น้ำตกไหลอ่ะ เวลาช่างภาพเขาถ่ายก็จะต้องรู้ shutter speed เท่าไหร่ใช่ไหม shutter speed คุณไม่ต้องรู้เลย คุณมากดที่โหมดตามนี้เลย อ่า อย่างถ่ายภาพน้ำตกให้มันเป็นริ้วๆเป็นอะไรเงี้ย อ่า มันจะมีบอก อ่า มาทางขวามือมั่งนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอ วิดีโอก็รู้กันอยู่แล้วนะ ถ่ายได้ โฟร์ เค นะ ตัวนี้ ถ่ายได้ภาพได้ โฟร์ เค แล้วก็มีภาพกลางคืนนะครับ กลางคืนเขาจะมีเป็นวิวกลางคืนนะที่เขียนไว้ ก็จะมีระยะ ยี่สิบสี่ มิลกับ เจ็ดสิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ Portrait ก็รู้อยู่แล้วก็คือภาพบุคคลนั่นเอง ภาพ Portrait นะครับ อ่า สวยงามครับตรงนี้ ผมชอบ มันคือลูกเล่นเขาเยอะอะ ลูกเล่นเขาเยอะมากอะ อย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบของตัวนี้คือ เอช ดี อาร์ นั่นเอง แล้วก็เวลาเลือกเมนูอ่ะ มันก็จะเด้งลงมาข้างล่างเนี่ย บางอันต้องเข้าไปเลือก เลือกข้างใน ข้างใน เข้าไปข้างในอีก อันนี้ไม่ต้องครับ คุณแค่แตะตรงเนี้ย มันก็จะมาให้เลือกเลย ตรงเนี้ย มันก็เด้งลงมาข้างล่างให้เลือก บางอันต้องเข้าโหมดนู่น เข้าโหมดนี่ เอ่อ เนี่ย มันแค่ แล้วก็มันก็เลื่อนลงมาให้เลือก ง่ายนะ ผมว่ามันค่อนข้างถนัดเลยนะ แล้วมีไฟแฟลชนะ อ่า แล้วมีโหมดเช่นกัน โหมดต่างๆ ตั้งค่าอะไรเงี้ย ของ รูปภาพวิดีโอ ภาพวิวกลางคืน Portrait Portrait ก็จะมีนี่ด้วย นี่เห็นไหมเอ่ย ทำให้สวย <laughs> คือคุณไม่ต้องไปนั่งคิดอยู่ว่า ผมอะแต่ก่อนเนี้ย ก็ชอบเล่นกล้องนะ กล้องใหญ่ แล้วก็ เริ่มเบื่อมันหนัก เออ มันหนัก เนี่ย อันนี้แค่ปรับรูรับแสงเนี่ย เนี่ย คือจำง่ายๆ รูรับแสงยิ่งกว้าง อ่า รูรับแสงยิ่งกว้าง คือ คือค่าน้อย อ่า ค่าน้อยจะทำให้แบบเด่น และหลังเบลอ แต่ค่าเยอะเนี่ย จะทำให้ภาพทั้งภาพชัด จำง่ายๆแค่นี้เลย อ่า นะฮะ เอ่อ แต่ก่อนนี้ผม ผมถ่ายรูปได้รางวัลด้วยนะ ไม่อยากจะบอก
เดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับ Nubia Focus Pro ห้า จี ภาพแรกก็จะเป็นขนมครับ ดูสีสันครับ ให้สีที่เป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ โอเค สีก็ไม่ได้ว่าฉูดฉาดอะไรมากมาย ก็เป็นธรรมชาติสมจริงมากครับ อ่า ให้ภาพที่ อ่าเห็นไหมอย่างไข่เจียวเนี่ยฮะ ก็เป็นภาพสมจริงฮะ ไม่ได้มีแบบฉูดฉาดอะไรขนาดนั้น อันนี้ หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลครับ คือคมชัดมากๆครับภาพนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเช่นกันครับ ภาพจะคม ตัดชัดเลย แล้วก็ละเอียด อันนี้เป็นภาพที่ใช้ฝั่งซ้ายเป็นใช้ เอช ดี อาร์ นะครับ ฝั่งขวาไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ เอช ดี อาร์ แสงก็จะต่างกัน ส่วนนี้จะเป็นระยะของเลนส์นะครับ เจ็ดสิบสอง ซ้ายสุดก็เป็น เจ็ดสิบสอง มิล กลางก็ ยี่สิบสี่ มิล ส่วนขวาสุดก็เป็น สิบแปด มิลนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ macro ครับในโหมด macro ที่ผมว่าไปตั้งแต่แรกนะครับ เนี่ยโหมด macro ให้ภาพสวยนะครับ สีสันสดใสสมจริงครับ ต่อไปก็จะเป็นภาพน้องนางแบบนะครับ ที่ผมถ่ายมาได้นะครับ กับโหมดรูปภาพนะครับ ระยะ สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ อันนี้โหมดรูปภาพเช่นกันครับ แล้วก็ระยะ เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ อ่า โหมดรูปภาพนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมด หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับ ให้ความละเอียดสูงมากครับ และอันนี้โหมด street นะครับ ระยะ สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ โหมด street ต่อไปก็เป็น ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร street เช่นกันครับ แล้วก็ สามสิบห้า มิลลิเมตรครับ โหมด street เขามีให้เล่นเยอะมากเลยครับ ในการ ในระยะเลนส์ครับ อันนี้ ห้าสิบ มิลลิเมตรครับ โหมด street เช่นกัน ต่อไปก็จะเป็นโหมด Portrait นะครับ กล้องหลังของเขาละลายหลังสวยเลยครับ สามารถปรับค่ารูปแสงได้กับ เลือกแบบอัตโนมัติ เลือกแบบภาพสวย อันนี้กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าน้องเข้าไปเซลฟี่เองนะครับ ให้ผิวพรรณที่สวยขึ้นครับ หน้าขาวหน้าใสขึ้นเยอะเลยครับ
วิดีโอกล้องหลัง Nubia Focus Pro ห้า จี วิดีโอกล้องหน้า Nubia Focus Pro ห้า จี
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวครับ Nubia Focus Pro ห้าจี นะครับ คมทุกช็อต เก็บทุกโมเมนต์อย่างโปรนะครับ หาซื้อได้แล้วนะครับกับ Nubia Focus Pro ห้าจี ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และสมาร์ทโฟนอีกรุ่นนะครับ เป็น Flip ฮะ Nubia Flip ห้าจี นะครับ อ่ามาทำตลาดที่ไทยเช่นกันนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ